สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นแบบ Country Ball กันนะครับ เดี๋ยวผมพาเล่นกันเลย ดูซิว่ามันจะน่าตื่นเต้นขนาดไหน อันนี้พ่อผมพูดนะครับ อย่าไปสนเลยนะครับ ผมกำลังนี่ครับ Country Ball ก็คือเนี่ย มีเต็มคนเอาจากคลิปเลยนะครับ วันนี้ผมจะมานี้ ทำการเล่นคลิปยาว แล้วเราก็จะ อันนี้ครับจะไปที่โลกทาสี แล้วก็ จะแต่งตัวเป็น อะไรก็ได้นะครับทุกคนที่ผมต้องการ แล้วก็เคลื่อนย้ายไปเลย แล้วทีนี้นะครับ ผมก็ มาถึงโลก Country Ball นะครับ แล้วผมก็มาถึงแล้ว แล้วตอนนี้ผม ก็จะอันนี้อยู่นะครับเดินได้อยู่เพราะว่าผมใช้บั๊กสลอดเกม หรือแม่ก็อะไรก็ได้นะครับนี่อาจจะเป็นเหรียญก็ได้นะครับ เพราะว่ามีอันนี้อยู่ มีคน เล่นอยู่แต่ว่า มีชาวคนนี้เนี่ยเขาจำดินแดนของตัวเองไม่ได้ก็เลย ต้องเอานี้เก็บก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมเผลอโดนเนี่ย ผมจะต้องสะดอดใหม่ แค่นั้นแหละ ผมก็จะมา หา ตัวละครนี้ ให้ทุกคนรีวิว นี่ก็คือตัวละครลาวนั่นเอง ถามว่าลาวมันมีประโยชน์เหรอมี เพราะนี่คือลาว ถ้าเกิดว่าคุณอยากตั้งชื่อคุณก็จะต้องไปที่คำว่าชื่อ แล้วก็ให้ค้นหาเป็นชื่อ แล้วก็ พิมพ์คำว่าลาว แค่นั้นแหละ คุณก็จะได้ชื่อมาแล้ว ที่คุณพิมพ์หรือว่าที่คุณจะอีโมจิก็ได้ ก็คือผมได้ทำคลิปมาก็คือเขาเป็นคนไทยกันหมด แต่เนี่ยลาว แล้วผมก็สามารถเปลี่ยนหน้าตาได้ด้วยนะ คุณจะเลือกอันไหนก็เลือก เวลาเพื่อนทำอะไรคุณผิดเนี่ย อันนี้สมมติว่าถ้าเกิดผมทำแบบนี้กับเพื่อนเนี่ย เพื่อนเขาก็จะ ถ้าเกิดว่า สมมตินะ ถ้าเกิดว่าเพื่อน อันนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าผม เอาสีอะไรก็ได้นะที่ผมต้องการอย่างเช่นผมเอาสีดำ เนี่ยมันก็ได้เลย แต่นี่ก็คือผมจะไม่กดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ ถ้าคุณอยากซื้อปืนคุณก็ต้องมาซื้อตรงนี้ มีเรียกให้ซื้อแต่คุณต้องเสียตังค์ด้วยอันนี้ ไม่ใช่ Robux นะ ให้ฟรี แต่ว่ามันต้องเสียตังค์อันนี้ นั่นแหละทุกคน <sighs> วันนี้เนี่ย ผมก็จะ ใช่ อันนี้เขาทำอะไรกันอยู่ แล้วทีนี้เขาเนี่ย โอ้โห ช่วยกันพิมพ์ซะด้วย แถมนะ ก็ยังแบบสู้สยามไม่ได้ สยามแบบโคตรใหญ่ แล้วผมอ่ะ ก็ทำหน้าตากลัวไป ทีนี้มันก็ได้เลย ที่คุณต้องการ อย่างเช่นผมหนีมันก็วิ่งหนีไปไม่รอแล้ว แล้วคุณก็จะเจอดินแดนแบบนี้ที่ใหญ่มโหฬารที่สุดในอันดับนี้ แล้วก็ทีนี้นะ คุณก็มาตรงนี้เพื่อเช็คได้ และตรงนี้มีพื้นที่ที่ใหญ่มโหฬารมหาศาล อันนี้ผมก็จะ อันนี้อย่าทำตามนะครับ ไม่งั้นเพื่อนทำ อันนี้เนี่ยผมแบบช่วยให้เกมเนี่ยมันอบอุ่นและดีขึ้นนั่นเอง เอาแหละ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและให้ขอให้คนที่ดูเนี่ยเป็นคนรวยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันจุ๊บๆ